มาถึงช่วงของข่าวดี วันนี้พระศาสนจักร กำหนดให้เป็นวันคล้ายวันอภิเษกพระวิหารท่านนักบุญเปโตรและท่านนักบุญเปาโล ข่าวดีวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 14 ข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 33 ความว่า หลังจากนั้น พระเยซูเจ้าทรงสั่งให้บรรดาศิษย์ลงเรือข้ามทะเลสาบล่วงหน้าพระองค์ไปทันที ขณะที่พระองค์ทรงจัดให้ประชาชนกลับไป เมื่อทรงอำลาประชาชนแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐานภาวนาตามลำพัง ครั้นเวลาค่ำ พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเพียงพระองค์เดียว ส่วนเรืออยู่ห่างจากฝั่งหลายร้อยเมตรกำลังแล่นโต้คลื่นอย่างหนักเพราะทวนลม เมื่อถึงยามที่สี่ พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ เมื่อบรรดาศิษย์เห็นพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนทะเลดังนั้นต่างตกใจมาก กล่าวว่า ผีมาและส่งเสียงอื้ออึงด้วยความกลัว ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ทำใจให้ดีเราเองอย่ากลัวเลย เปโตรทูลตอบว่า พระเจ้าข้า ถ้าเป็นพระองค์ก็จงสั่งให้ข้าพเจ้าเดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือ เดินบนน้ำไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรงเขาก็กลัวและเริ่มจมลง แล้วร้องว่า พระเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วย ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์จับเขาตรัสว่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริงๆสงสัยทำไมเล่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นมาประทับในเรือพร้อมกับเปโตรแล้วลมก็สงบ คนที่อยู่ในเรือจึงเข้ามากราบนมัสการพระองค์ทูลว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารวันนี้ทำให้เราได้ทราบว่าพระเยซูเจ้าพระองค์มักหาที่สงบ เพื่อเข้าเฝ้า พระบิดาตามลำพังเสมอ ทรงถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ที่พระองค์จะอธิษฐานภาวนาแม้พระองค์ จะมีพระราชกิจที่ยุ่ง แต่พระองค์ก็ทรงหาเวลา คุณผู้ฟังครับการใช้เวลาในการอธิษฐานสนทนากับพระช่วยถนอมรักษาความสัมพันธ์และให้เราพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาในการต่อสู้กับชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะเชิญชวนเราทุกท่าน สร้างวินัยในการใช้เวลา สนทนากับพระเข้าเฝ้าพระบิดาตามลำพัง สิ่งนี้เองจะช่วยให้เราเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้ดีเหมือนกับพระเยซูเจ้า พัฒนาเหมือนกับพระองค์ยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เปโตรนั้นไม่ได้ลองดีกับพระเยซูเจ้าเราเองก็เช่นเดียวกันไม่ควรลองดีกับพระองค์ แต่คุณผู้ฟังครับเปโตรวันนี้เป็นคนเดียวในเรือที่แสดงออกด้วยความเชื่อ คำขออันหุนหันพลันแล่นของเขา เปิดโอกาสให้เขาได้มีประสบการณ์กับฤทธานุภาพของพระองค์อย่างเหนือธรรมดา และคุณผู้ฟังครับพระเยซูเจ้าพระองค์ก็ตรัสว่ามาเถิดเปโตรเริ่มจมลงครับ เขาเริ่มจมลงเพราะละสายตาจากพระเยซูเจ้า เขามองดูคลื่นที่โยนตัวสูงอยู่รอบๆข้าง ความเชื่อของเราก็เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับ ความเชื่อของเราก็เริ่มสั่นคลอน เมื่อคิดขึ้นมาว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แน่นอนครับในชีวิตจริงของเราในปัจจุบันเราอาจไม่ได้เดินอยู่บนน้ำแต่เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากเย็นคับขัน หากเราจดจ่ออยู่ที่สถานการณ์อันยุ่งยากรอบตัวเรา โดยที่เราไม่ได้มุ่งมองขอความช่วยเหลือจากพระบิดาเจ้า โดยเราไม่ได้มุ่งมองขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็จะรู้สึกว่าสิ้นหวัง และจมลงจมลง วันนี้พระเยซูเจ้าก็ตรัสว่าท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริงๆสงสัยทำไมเล่า ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ